สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เกิดในปีขาล จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คนที่เกิดปีขาลเดือนนี้เป็นเดือนของความท้าทายมากๆนะครับ โอกาสและอุปสรรคผมบอกเลยจะมาพร้อมๆกันนะครับ หากคุณรู้เท่าทันดวงนะครับ คุณจะคว้าความสำเร็จนี้ไว้ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆนะครับ รับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีขาลนะครับ ดวงในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ มีความผันผวนมากๆนะครับ คุณต้องอาศัยการปรับตัวนะครับ มีดวงดาวนะครับ ดวงดาวเนี่ยที่จะส่งผลแก่ชีวิตเราเนี่ยถึงสามดวงนะครับ จะเป็นดาวอังคารนะครับ ดาวราหู แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวอังคารเนี่ยก็จะเสริมพลังแห่งความกล้าหาญนะครับ ความมั่นใจและความมุ่งมั่นในการทำสิ่งใหม่ๆนะครับ ส่วนดาวราหูเนี่ยจะเตือนถึงสิ่งที่ต้องระวัง โดยเฉพาะความลุ่มหลงในสิ่งที่ผิด หรือการถูกชักนำในทางที่ไม่ดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ จะหนุนเสริมด้านปัญญาการเรียนรู้และการวางแผนชีวิตที่รอบคอบนะครับ แล้วเราจะไปปรับอย่างไรนะครับ ในชีวิตเราเตรียมตัวอย่างไรรับมืออย่างไรที่จะทำให้ชีวิตเราเฮงปังนะครับ คว้าโอกาสความสำเร็จเนี่ยมาไว้กับเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันทีละเรื่องนะครับ ด้านการงานนะครับ เดือนนี้นะครับ โอกาสและความท้าทายเนี่ยมาพร้อมๆกันมาเยือนคุณแน่นอนนะครับ คุณต้องเผชิญหน้านะครับกับความเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ เช่นการโยกย้าย โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายหน้าที่นะครับ หรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ เป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความพยายามและความกล้าหาญของคุณเนี่ยรวมเข้าด้วยกันนะครับ สำคัญมากๆนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่ทำงานประจำเนี่ยนะครับ ผมก็มองเป็นเรื่องดีนะนะครับ เหมือนที่ผมเล่าไปว่าเป็นโอกาสและความท้าทายที่มาเยือนพร้อมๆกันนะครับ ผมก็มองเป็นเรื่องดีนะครับ คุณจะมีเวทีมีโอกาสนะครับในการแสดงศักยภาพของตัวท่านคุณเองเนี่ยมากขึ้น แล้วก็จะได้รับความไว้วางใจนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไว้ให้ดีๆนะครับ ส่วนท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะเหมาะเหมือนกันนะครับสำหรับการขยับขยายธุรกิจหรือริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีและการค้าขายออนไลน์นี้โดดเด่นมากๆนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนเลยเกี่ยวกับดวงด้านการงานเนี่ยนะครับ อย่าเชื่อคำพูดหรือสัญญาที่ดูดีจนเกินไปนะครับ คุณควรตรวจสอบทุกอย่างอย่างรอบคอบก่อนที่จะลงมือเซ็นหรือว่าก่อนที่จะลงมือเชื่ออะไรใคร อันไหนไม่เข้าใจนะครับ ปรึกษาคนที่รู้ ปรึกษาคนที่เก่งกว่าเราได้นะครับ ดวงด้านการเงินนะครับ การเงินเดือนนี้นะครับ มีเกณฑ์ขึ้นลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวังนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะนะครับ ก้อนใหญ่นี้จะมาจากงานพิเศษนะครับ หรือท่านที่ไม่ได้ทำงานพิเศษแต่แต่คืองานที่ทำอยู่เนี่ยเป็นงานขายนะครับ เป็นงานขายนะครับ ไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขายสินทรัพย์ ขายอะไร ขายอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเลยเนี่ย ผมบอกเลยนะว่ารายจ่ายฉุกเฉินคุณเนี่ยจะมีเข้ามานะครับ ซึ่งโอกาสหลีกเลี่ยงเนี่ยยากมากๆนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะนะครับ ก็คงต้อง เรื่องเรื่องการใช้จ่ายนั่นแหละนะครับ เพราะว่ารายจ่ายฉุกเฉินเนี่ยน่าจะเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดในในปีขาลนะครับ สิ่งที่ผมอยากเตือนเลยนะครับ ก็อยากให้ระวังเกี่ยวกับการ ยืมเงินโดยที่ไม่ได้คืนนะครับ หรือการลงทุนที่ไม่ได้ศึกษาหาความรู้ที่ไม่ได้เข้าใจข้อมูลถี่ถ้วนนะครับ อันนี้ก็ฝากระวังไว้ด้วยนะครับ ยิ่งมีเหตุจะต้องมีใช้จ่ายฉุกเฉินเนี่ย ยิ่งต้องเตรียมเงินเตรียมอะไรไว้นะครับ พอเจอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นฉุกเฉินเนี่ย เราจะได้ไม่กระทบนะครับ ส่วนด้านความรักครับ คนโสดเดือนนี้มีเกณฑ์นะครับ ที่จะพบเจอกับคนที่น่าสนใจ แต่ต้องเขาเรียกว่าต้องดูให้ชัดเจนนะครับ ว่าเขาหรือเธอเนี่ยมีความจริงใจ มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ จริงใจกับเราจริงๆหรือเปล่านะครับ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะครับ ส่วนท่านไหนที่มีคู่นะครับ ความสัมพันธ์เดือนนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับ ค่อนข้างเปราะบางมากนะครับ ต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจนะครับ และการพูดคุยกันเนี่ยอย่างดีนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาความรักของคุณให้ได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากเตือนเลยเนี่ยนะครับ ผมอยากเตือนคนมีคู่เลยก็คืออย่าปล่อยให้ บุคคลที่สามนะครับ หรือมือที่สามเนี่ยเข้ามาสร้างความไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ของคู่รักคุณได้ ไม่งั้นเป็นเรื่องแน่นอนนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับ เดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับ แต่คุณก็ต้องควรดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการพักผ่อนและการออกกำลังกาย ระวังปัญหานะครับเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรืออาการปวดข้อจากการทำงานหนัก สิ่งที่ผมอยากเตือนเลยนะครับ คุณควรหลีกเลี่ยงอาการความเครียดต่างๆที่คุณเป็นอยู่นะครับ แล้วก็อย่าหักโหมการทำงานหนักจนเกินไป เราต้องมีเขาเรียกว่า work life balance เนี่ยก็ต้องมีบ้างนะครับ โชคลาภเป็นยังไงบ้างเดือนนี้นะครับ มีโชคลาภด้วยนะครับ มีเกณฑ์เข้ามาในรูปแบบของโอกาส หรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ฟังจากปากผมนะครับ โชคลาภของคุณเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์เข้ามาในรูปแบบของโอกาส หรือความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อย่าไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมากนะครับ ในเดือนนี้ดวงในการด้านการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรอาจจะไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับ แต่ถ้าหากใครแบบอยากเสี่ยงก็ไม่ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับ ก็ใช้คำว่าพอหอมปากหอมคอนะครับ ไปเน้นไปเอาดีด้าน โอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ดีกว่า ทำตัวดีๆเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวโอกาสสิ่งดีๆจะเข้ามานะครับ เลขมงคลนะครับของท่านที่เกิดปีขาลเนี่ยนะครับ มีเลขสามเลขแปดเลขเก้านะครับสำหรับเดือนนี้ เคล็ดลับอ่ามาดูเคล็ดลับกันดีกว่านะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ และคำดือคำเตือนสำหรับคนที่เกิดปีขาลเนี่ยประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ ผมฝากไว้สามเรื่องนะครับ หนึ่งนะครับถวายธูปหอมดอกไม้สีสดนะครับ หรือทำบุญปล่อยปลาเก้าตัวนะครับ เพื่อเสริมความคล่องตัวในชีวิตของคุณให้ให้เด่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยนะครับ อยากให้คุณสวดมนต์นะครับ สวดบทอิติปิโสเป็นประจำก่อนนอนทุกวันได้ยิ่งดีนะครับ จะเสริมบารมีคุณอย่างอย่างดีเลยผมบอกเลยนะครับสามนะครับ ให้คุณไปไหว้พระราหู และอธิษฐานขอพรเรื่องการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญนะครับคือไม่ได้ไปให้ท่านไม่ได้ไปเสี่ยงทายนะว่าฉันควรตัดสินใจอะไรฉันควรอะไรยังไงนะครับ คุณตัดสินใจก่อน ตัดสินใจด้วยความรอบคอบละเอียดรอบคอบของคุณแหละนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยไปขอพรท่านว่าเราเนี่ยจะตัดสินใจอย่างนี้อย่างนี้นะช่วยเสริมหนุนดวงให้อะไรสำเร็จตามที่เราคาดหวังไว้ก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ใช่ไปให้ไปเสี่ยงดวงว่าจะตัดสินใจยังไงดีไม่นะครับนะครับโอเคผมก็ย้ำอีกนะครับ ปกติจะย้ำทุกคลิปนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงถ้าคุณอยากจะเสริมให้ดีให้เฮงให้ปัง คุณต้องย้อนนะครับกลับไปดูที่ครอบครัวเราก่อน คุณพ่อคุณแม่นะครับบิดามารดาเนี่ยคุณดูแลท่านดีแล้วหรือยังนะครับ กินอิ่มนอนหลับ สุขภาพดี happy ending นะครับ ท่านมีความสุขนะครับ คุณดูแลท่านดีแล้วนะครับ ก็จะดีมากๆนะครับ ถ้ายังคุณต้องย้อนกลับไปดูแลท่านก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณค่อยแบ่งปันนะครับ จากเงินที่เราพอมีอยู่ที่พอจะแบ่งปันได้เนี่ยมาทำบุญมาทำทานตามที่ผมแนะนำนะครับ คุณจะเฮงจะปังมากขึ้น การขอพรก็เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องเริ่มจากทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วขอพรกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยขอพรจากที่อื่นตามมา ส่วนการสวดมนต์เนี่ยไม่ต้องรอนะครับทำไปควบคู่กันได้นะครับ จะดีมากๆ จะได้ทั้งเราแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนท่าน ก็เตือนสามเรื่องเหมือนกันนะครับ หนึ่ง อยากให้ระวังในเรื่องของการหลอกลวงการโดนหลอกนะครับ ระวังข้อเสนอที่ดีเกินจริงนะครับ อาจนำมาซึ่งการหลอกลวงนำมาซึ่งความเสียหายนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยผมอยากให้คุณหลีกเลี่ยงนะครับ การปะทะคารม ปะทะคำพูดกับคนรอบข้างนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งในระยะยาวได้นะครับ ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยผมอยากให้คุณนะครับ เริ่มมีแผนสำรองทั้งเรื่องการเงินและการงานไว้ด้วยนะครับ อย่าคิดว่ามันยังไม่เกิด ไม่ควรมีแผนสำรอง ไม่ต้องคิดอย่างนั้น ให้มองแผนสำรองไว้เสมอนะครับ เพื่อที่คุณจะรับมือกับเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ โดยภาพรวมผมขอสรุปเลยนะครับ ว่าเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ท่านที่เกิดปีขาลนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัว คุณต้องอาศัยความมุ่งมั่นนะครับ และความรอบคอบในการก้าวผ่านอุปสรรคนี้ ดวงดาวของคุณเนี่ย ดวงของคุณเนี่ยนะครับ มีโอกาสพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ หากคุณเดินหน้าอย่างมีสติ อ่า ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าคุณเตรียมตัวเตรียมใจตามที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นะครับ ชีวิตของคุณนะครับจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แน่นอน หากคุณใช้พลังบวกและการวางแผนที่ดี ผมยืนยันว่าสำเร็จแน่นอนครับ และสุดท้ายนี้ครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ทุกคนทุกท่านครับเคารพนับถือ อำนวยอวยชัยครับ อวยพร ให้คุณประสบความสำเร็จ ร่ำรวย เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ภายใน สาม วัน เจ็ด วัน ที่สำคัญขอให้คุณและครอบครัวครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บ อย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่าน ที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ